หนึ่งสองสาม
สบายดี
สบายด กับทักทายสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงปานาอาเบิดทุกท่านนะบ่ว่าจะเป็นทางฝั่งลาวฝั่งไทยและทางต่างประเทศนะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง
สบุภาเซเนล
สาวผา Channel มาพบกันในยามค่อยค่ำลงแลงแดนแห่งอิสระภูผาป่าดงพงพันนาเป็นนาออนซอน <laughs> เนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็มาพบกันกับสาวบุภาและก็น้องเมฆคือเก่าเนาะ
แม่น
ดำเนินรายการเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ซึ่งมื้อนี้เนาะสาวบุภาก็มาคล้ายๆลูกโจรเนาะพี่น้องเนาะเสียโจรปุ่นใจเนาะ สิมาปุ่นใจ PFC บ่ทุกท่าน <laughs> สำหรับมื้อนี้ก็จะมาเฮ็ดคลิปเขาจะเฮ็ดคลิปหยังไหม
เจและฟันคือเก่า
คลิป reaction คือเก่านะพี่น้องเนาะเป็นการ
แม่น
reaction ท่องเที่ยวไทยคือเก่านะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็สิพาไปท่องเที่ยวใจกลางกรุงเทพนะพี่น้องเนาะ ซึ่งใจกลางกรุงเทพของเพิ่นนะพี่น้องเนาะเพิ่น บ่น่าเชื่อว่าจะมีต้นไม้เยอะขนาดนี้พี่น้องเนาะเพิ่นได้เอาต้นไม้เข้ามาอยู่ใจกลางเมืองใจกลางกรุงพี่น้อง สาวบุภาเห็นแล้วก็ชอบมากเลยนะพี่น้องเนาะทางแบบว่าเป็น ใจกลางกรุงเป็นบ่อนที่หาเงินได้ง่ายการเดินทางการท่องเที่ยว มันสะดวกสบายเบิดทุกอย่างเนาะพี่น้องเนาะสาวบุภาและน้องเมฆเนาะก็เลยแบบมีความฝันอยากจะไปเที่ยวกรุงเทพอยากเห็นประเทศไทยสักครั้งในชีวิตเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่า ตอนนี้สาวบุภาก็ได้แต่ฝันเนาะถ้าได้ไปนะพี่น้องสาวบุภาก็อยากไปอยู่เฮิงๆอยู่ดนๆแฮ่งดีเนาะพี่น้องเนาะแต่อันนี้ก็เป็นเพียงความฝันเนาะได้โปรด PFC อย่าดราม่าเนาะอันก็เพียงเป็นเพียงความฝันของYouTube เบอร์บ้านนอกคนหนึ่งนะพี่น้องเนาะที่เห็นในเมืองเห็น เมืองใหญ่แล้วรู้สึกออนซอนหลายเนาะพี่น้องเนาะซึ่งตอนนี้เนาะสาวบุภาก็ได้แต่ฝันไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะยังบ่สามารถที่จะเดินทางได้เพราะว่าอุปสรรคในตัวของสาวบุภายังหลายเนาะพี่น้องเนาะสาวบุภายังต้องได้รักษาได้ປິ່นปัวเพราะว่าสาวบุภาเป็นหลายโรคเหลือเกินพี่น้อง ก็ ฝาก PPFC ทุกท่านเนาะเข้ามา รับชมคลิปนี้แล้วเนาะก็กด ก็ขอฝากกดSubscribe แล้วก็ สนับสนุนช่องสาวบุภา Channel ด้วยการรับชมโฆษณานะพี่น้องเนาะเพื่อให้สาวบุภาสานฝัน เพื่อให้สักครั้งในชีวิตได้ไปเที่ยวกรุงเทพเนาะน้องเอกเนาะ
แม่น
<laughs> และสาวบุภาก็ต้องขอขอบคุณคลิปต้นฉบับหลายๆเด้อจากช่องของสาวลาวคนอินดี้ซองเนาะพี่น้องเนาะสาวบุภาก็ได้นำคลิปเพิ่นมา reaction ถ้าว่าเพิ่นเห็นคลิปนี้เนาะสาวบุภาขออนุญาตเด้อต่อไปเนาะเพื่อบ่เป็นการ เสียเวลาเนาะพี่น้องเนาะเฮาไปรับชมคลิป สวยๆงามๆของใจกลางกรุงเทพมหานครเนาะพี่น้องเนาะพร้อมๆไป <laughs> ຕໍ່ໄປເນາະ ເອົາເປັນວ່າເຮົາໄປຮັບຊົມຄລິບສວຍໆງາມໆຈາກຊ່ອງຂອງສາວລາວຄົນອິນດີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ໄປຮັບຊົມຄວາມສວຍຄວາມງາມຂອງປະเทศไทยພ້ອມໆກັນເລີຍເນາະ.
ໄປເລີຍ.
ໄປກັນເລີຍ.
ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบสาวลาวคนอินดี้พี่น้อง ว้าว โอ้โห มะโมมะแตง อันนี้เป็นเก้าอี้ให้เรานั่งได้นะคะทุกคน สามารถเรานั่งได้เนาะ ถ้าเราเดินเหนื่อยนะคะ ว้าว
ຄັກຫຼາຍນະ ມີໄວ້ໃຫ້ນັ່ງ.
คืองามแท้เด้เนาะ
ມີຕົ້ນໄມ້ເນາະ ມີຕົ້ນໄມ້ນ້ອຍ.
โอ้โห เป็นสวนกลางกรุงเนาะค่ะพี่น้องคะ
ໂອ້ ຄັກແຮງ.
ຕົ້ນໄມ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ຕົ້ນໄມ້ຫຼາຍເນາະ.
ໂອ້ ມີແຮງໄດ້ເຂົ້າຮົ່ມແລ້ວ ເມື່ອກີ້ນີ້ตากแดด เมื่อกี้นี้เฮาตากแดดเนาะพี่น้อง
เปิด
เดินลงมาบอกเลยว่าร้อนมากเวลาตอนนี้
ต้นไม้
3 โมงพี่น้องคะ 3 โมงแลง 3 โมงเย็นเนาะ 3 โมงตอนบ่ายพี่น้อง โพดโพอีหลีอีหลอ มีแต่บ่อนสวยๆงามๆให้เฮาท่องเที่ยวพี่น้อง มาประเทศไทยบ่ต้องห่วงว่าสิอึดบ่อนเที่ยวเด้อค่ะ ไปโซนไหนก็เจอนะคะ เจอแต่ความเจริญ เจอแต่ความอลังการของเขานะคะทุกคน ป๊าดทิโธ่ จัดงามขนาดเลย จัดได้ดีมากเลยนะคะทุกคน ว้า มาทางนี้ก็เป็นตึกคอนโดแน่นอนเลยเนี่ย สวยงามมากนะคะทุกคน
โอ้ สูงแฮงเลยพี่น้อง
ว้าว
ວ້າວ
ວ້າວ
ว้าว ຢ່າຟ້າວเบื่อกันเด้อพี่น้องเด้อ
ວ້າວ
เบิ่งคลิปน้ำก็ได้ เบิ่งแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์นำเด้อพี่น้อง
แล้ว
ป๊าด พี่น้อง เขาเจ้าจัดงามขนาดเลยเนาะ สวยอีหลี
คักแฮงเลยพี่น้อง
ฝรั่งก็ยังมาเดิน
คักหลาย
นี่คือไม้เนาะ แต่ว่าบ่แม่น
แม่น
เหล็ก มันจะเป็นเหล็กเนาะพี่น้องเนาะ นี่เพิ่นเดินทางนี้
แม่น
ป๊าด พี่น้อง ก็ยาวขนาดเลย เดี๋ยวเฮาสิพาพี่น้องย่างหลิ้นเนาะ ย่างเลาะหลิ้นเนาะทุกคน ย่างชมบรรยากาศไปนำกันเลยนะคะพี่น้อง ว้าว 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 ว้าว
ຕົ້ນໄມ້ກໍຫຼາຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ.
ແມ່ນ.
ເພິ່ນເອົາມາປູກໃສ່ເນາະ.
ຖ້າບໍ່ອອກຈາກບ້ານ ກະຊິບໍ່ເຫັນດ່ານແดนไกลเพิ่นว่า
ມີຕົ້ນໄມ້ຫຼາຍ.
คันบ่ไปหาเฮียนกะสิบ่มีความฮู้ แม่นความเพิ่นว่าอีหลีพี่น้องเอ้ย น้ำนี่ เป็นคนหนึ่งเลยนะคะ ที่บอกเลยเนาะพี่น้องเนาะว่าเป็นคนที่แบบบ่ค่อยได้แบบว่า ບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ແບບອອກຈາກໝ່ອງທີ່ຕົວເອງຢູ່ ຈັ່ງຊີ້ຊະພີ່ນ້ອງ. ສ່ວນຫຼາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ຖ້ານ້ຳຢູ່ມຸມໃດ ນ້ຳກໍຈະຢູ່ມຸມນັ້ນນະ. ນ້ຳເປັນຄົນທີ່ແບບ
ແມ່ນ
ชอบอยู่เงียบๆ พี่น้องเอ้ย ชอบอยู่ผู้เดียวนะคะ แต่พอเราออกมาข้างนอกแล้วเราเห็นแบบเนี้ย เอาตรงๆ เลยเนาะ น้ำก็รู้สึกแบบ ว้าวนะ แบบ โอ้ ຖ້າເຮົາບໍ່ອອກມາຈາກຫ້ອງ ຖ້າເຮົາບໍ່ອອກມາຈາກບ່ອນເຮັດງານ ຖ້າເຮົາບໍ່ອອກມາທ່ຽວ ຖ້າເຮົາບໍ່ອອກມາเดินเล่น เราก็จะไม่เห็นความสวยงามของประเทศไทยนะคะทุกคน ປ້າດ ໂທ້ ເຂົາເຈົ້າຈັດງາມເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ງາມຂະໜາດເລີຍ.
ຊອກແຊກເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ.
ແມ່ນ.
ໂອ້
ກາງຄືນບໍ່ແນ່ໃຈວ່າ
ຈະເປັນ
ສ່ຳຊິຍ່າງເນາະແມ່ ຍ່າງຈົນເມື່ອຍກໍຍັງບໍ່ສຸດນະພີ່ນ້ອງ.
สวย ถ้ากลางคืนน่าจะวิวสวยกว่านี้นะคะทุกคน เป็นทางเดินแบบหรูหรามากเลยนะคะท่านผู้ชม ແລະກະນ້ຳບອກເລີຍນະຄະວ່ານ້ຳເປັນຄົນທີ່ບໍ່ເຄີຍໄປສະຖານທີ່ທີ່ແບບສວຍໆງາມໆເດ້ພີ່ນ້ອງ. ນ້ຳບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ໄປ ສ່ວນຫຼາຍເປັນຄົນທີ່ຕິດດິນຈັ່ງຊີ້ຊະ ເປັນຄົນບ້ານນອກເນາະ. ອັນນີ້ເຮົາເວົ້າຄວາມຈິງສູ່ພີ່ນ້ອງຟັງເນາະ ເຮົາແບບບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ຮູ້ກັບສະຖານທີ່ແບບໃໝ່ໆຈັ່ງຊີ້ນະພີ່ນ້ອງ. ທີ່ນ້ຳມາບ່ອນນີ້ກໍຄືນ້ຳກະຕາມຢູທູບເບີເນາະ ຖ້ານ້ຳບໍ່ເຫັນຢູທູບເບີເຂົາເຈົ້າມາ ນ້ຳກໍຄືຊິບໍ່ໄດ້ມາດອກທຸກຄົນ ເພາະວ່ານ້ຳເປັນຄົນທີ່ບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ຮູ້ສະຖານທີ່ທີ່ແບບດັງໆປານໃດ ຄືແບບວ່າອາດຈະເຄີຍໄດ້ຍິນວ່າ ສະຫຍາມພາລາກອນ ຈັ່ງຊີ້ນະ
ຄົນຂ້າງບ້ານ
ເຊັນທຣັນ ຈັ່ງຊີ້ນະພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່ານ້ຳບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ເຂົ້າໄປສຳຜັດເດ້ ນ້ຳຈະເບິ່ງ ສ່ວນຫຼາຍຈະເບິ່ງໃນຢູທູບ ແລ້ວກໍຜ່ານໄປເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ແຕ່ເອົາຈິງເລີຍ ຖ້າເຮົາມາໄດ້ສຳຜັດ ມາເຫັນດ້ວຍຕົວເອງນະພີ່ນ້ອງ ເຮົາຈະມີຄວາມຮູ້ສຶກດີໃຈເລີຍວ່າ ໂອ້ຍ ປະເທດໄທນີ້ ມີບ່ອນທີ່ໃຫ້ເຮົາໄປເບິ່ງ ບ່ອນສວຍງາມນີ້ຫຼາຍແຮງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ບໍ່ຢາກເວົ້າຫຼາຍ ຈັກໜ່ອຍຄົນຊິຄອມເມັນດ່ານ້ຳພີ່ນ້ອງ. ເອົາຕົງໆເລີຍນະຄະ ມາຕາມຢູທູບກໍຈະມາເດ້ນີ້ ຖ້າໃຫ້ມາເອງກໍຄືມາບໍ່ຖືກດອກພີ່ນ້ອງ. ຖ້າໃຫ້ບອກຈຸດວ່າ ສວນນີ້ຢູ່ຈຸດໃດຈັ່ງຊີ້ນະ ພໍມາຖືກພີ່ນ້ອງ. ແຕ່ຖ້າຢູ່ລຶກຢູ່ລັບກໍອາດຈະມາບໍ່ຖືກນະຄະທຸກຄົນ. ປ້າ ທຸກຄົນ ເພິ່ນມີກ້ອນຫີນຢ່າງໃຫຍ່ຫຼວງເລີຍນະຄະ.
ງາມອີ່ຫຼີເນາະ.
น่าจะนั่งได้ แล้วก็มีถังขยะด้วยนะ
ປູພື້ນ
ขยะนี่สำคัญที่สุดเลยนะคะ กินเสร็จต้องไปทิ้งถังขยะนะคะ ที่ประเทศไทยนะคะ ไม่ใช่เหมือนประเทศลาวนะคะ ไม่มีถังขยะนะคะ ວ້າວ ບໍ່ແນ່ໃຈວ່າເພິ່ນໃຫ້ຍ່າງ ເພິ່ນເຮັດສວນໂຕນີ້ສຸດຮອດໝ່ອງໃດພີ່ນ້ອງ ບໍ່ແມ່ນສຸດພຸ້ນບໍ່? ທຸກຄົນ ບັນຍາກາດດີແຮງຕອນນີ້ แดดกำลังร่มนะคะ ลมกำลังจะมานะคะทุกคน สวยงามขนาดเลยพี่น้อง ไม่อยากเชื่อนะคะ กลางกรุงก็ยังมีสวนที่แบบน่าเดินนะคะ น่ามานั่งนะคะ
มีฮอยบ่พี่น้อง
อันนี้ต้นผักขมิกเด้นี่
มาบ่
แม่น
มาถ่ายรูปก็ได้พี่น้องเอ้ย
ดูดิ
อืมกวาง
โอ้งามขนาดเลยเนาะทุกคน
คือหันมาละคือหันมานำ
บ่แม่น
เออ
มานำ
สุดแล้วบ่นี่พี่น้อง
บ่แม่นหันมัน
เอ๊ะหันมานำ
บ่
แม่น
เพิ่นเฮ็ดยาวบ่สวนนี่
หันมานำ
สร้างว่า
เดี๋ยวเราสิย่างเลาะเบิ่งเนาะทุกคนเนาะ
สร้างว่าเด้อพี่น้อง
ว่ายาวส่ำใดนะคะ โอ้จัดได้ดีขนาดเลยเนาะพี่น้อง
โอ
อื้ ม
โอ้พี่น้องงามแฮงว่างนี่เนาะกินนี่เนาะ
อืม แม่น
ว้าวเป็นตาอยากไปแล่ลิ้นย่างลิ้นพี่น้อง
แม่นเนาะ น่ะโอ้
เด้ๆๆเออ
คักแฮงอีหลี
ว้าว Amazing Thailand พี่น้อง
แม่น
ทางนี่งามอันนี้เนาะ
เห็นภาพก็
แม่นมัน
เหลื่อมเหลื่อม
บอกเลยนะคะว่าอธิบาย
แม่น
โอ้
ไม่
พี่น้อง
ต้นไม้ป่าไม้ก็เต็มเลยพี่น้อง
ถูก เอ้า
มี
แล้วผู้ใดมานอนอยู่ในหั้นนะพี่น้อง
กกไม้เขียวๆเนาะ อืม
อันนั้นแม่นคนบ่หรือว่าผู้ใดน้อบัดนี้ ตายแหละ ทำไมฉันโชคดีอย่างนี้คะ ว้าวพี่น้องผู้บ่าวข้อยมานอน ตายแล้วพี่น้อง สบายคักสบายแน่เนาะ
ใครมานอนพี่น้อง
นอนไขว่ขาตากลมเย็นๆว่าพี่
มันเย็นนะพี่น้องเนาะ มันเย็น
สบายเกินนะคะ โอ้โอ้กะ
ชิลๆเนาะเพิ่นน่ะ
สุดแล้วพี่น้องคะ
แม่น
สุดแล
มีค้ลองน้ำพร้อมเนาะ
วนะคะสวน งามๆ ป่าซ่องสิหลายพี่น้อง ป้าโถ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  โถโ
งานนั้นมี
ต้นไม้ต้นไม้ก็หลายเนาะเพิ่นปลูก
ถโถโถ
แม่น
เรียงๆ
เป็นถุงถุงพี่น้อง
ว้าย งามขนาดเลยนะคะ มองลงไปมองกลับไปเราก็จะเห็นตึก ใหญ่ๆนะคะสีสวยๆงามๆนะคะทุกคน
อืม ตึกในคลิปก่อนที่เราเห็นนะเนาะเนาะ
ป้
แม่น
ตึกห้าอันเรียงกัน
า ปาทิโท อะไรจะขนาดนี้นะคะ ข้างๆก็จะเป็นถนนนะคะทุกคนถนนจะมีสองฝั่งเลยเนาะฝั่งนี้ก็มีแล้วก็ฝั่งตรงข้ามเราก็มีนะคะทุกคน โอ้โอ้อันนี้บ่แน่ใจว่าเป็นอะไรนะคะ เป็นน้ำพุหรือเปล่าคะทุกคน มีสะพานลอยด้วยนะคะท่านผู้ชมสะพานลอยเราสามารถเดินขึ้นไปแล้วก็เราจะข้ามไปฝั่งซ้ายฝั่งขวาอะไรแบบนี้ สบายมากเลยทุกคนไม่ต้องข้ามม้าลายนะคะ ว้าว สบายดี ผู้บ่าวคอยนะ ชิลมากเลยทุกคนนอนได้นะคะสวนที่นี่
เพิ่นน่าจะเย็นนะพี่น้องเนาะเหมือนมีต้นไม้นะพี่น้อง
ปวดโพเด้อเจ้านี่เด้อผู้บ่าวคอยเด้อ
อืม
โอ้โห นี่หรือบางกอก ว้าว ย่านนี้บอกเลยนะคะ ມາຍ່າງແລ້ວກະຊິໄດ້ທຸກລົດຊາດເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເຫັນຕຶກແລ້ວເຮົາກໍສາມາດມານັ່ງຫຼິ້ນໃນສວນໄດ້ຈັ່ງຊີ້ນະ เดินเล่นสวนชิลๆ นั่งถ่ายลงถ่ายรูปได้นะ งามขนาดเลยพี่น้อง ทำอะไรได้แบบสุดยอดนะคะ
เลือกกวางพี่น้อง
เอาตรงๆนะคะ
เดี๋ยว
ถ้าให้เปรียบเทียบกับประเทศลาวนะคะทุก
มันเป็นตาหน่าย
แม่
คน อันนี้เราไม่ได้อวยประเทศไทยหรืออะไรยังไงนะคะ คือเราพูดความจริงนะคะ ในมุมมองของน้ำที่น้ำก็เป็นคนลาวเนาะ คือที่ประเทศลาวอ่ะ ถามว่าถ้าจัดสวยๆงามๆนี่จะได้อลังการงานใหญ่ขนาดนี้ไหม ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าไม่รู้ว่าความรู้หรือว่าอะไรแบบเนี้ย ไม่เก่งหรือเปล่านะ ถ้าเขาจะจัดสถานที่ท่องเที่ยวที่ใดที่หนึ่งที่แบบว่าเป็นงานอะไรเงี้ย เขาจัดออกมาจะไม่ทำสวยขนาดนี้หรอกพี่น้อง จัดพอแบบงูๆปลาๆเนาะ อาจจะบ่ได้ดีส่ำคนไทยที่เขาเจ้าจัดคือแบบจังซี่นะพี่น้อง เขาเจ้าจัดแบบหนาแน่นแล้วก็แบบเป็นกิจจลักษณะหั้นนะ แบบสวยงามหั้นนะพี่น้อง จังซี่ซะเนาะ สุดแล้วพี่น้อง เฮาย่างไปทางพุ้นก็สุดแล้วเนาะ ทางนี้ก็สุด สุดส่ำนั่นแหละทุกคน ส่ำสะพานขึ้นไปนั่นแหละพี่น้องคะ โอ้โห คลิปนี้ทำไมน้ำพูดเยอะจัง ก็เราไม่ได้พูดเยอะนะ เราพูดความจริงนะคะทุกคน สวยจริงๆเนาะ งามแฮงพี่น้อง เขาเจ้าแต่งงามอีหลีใด จัดได้จังใดเนาะ ประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องคะ ข้างล่างก็เป็นคลองพี่น้องเอ้ย เป็นคลองเนาะ คลองน้ำ หาไอ้จระเข้อยู่พี่น้องเอ้ย จระเข้บ่เห็น หาเพื่อน
<laughs> หาจระเข้
เพื่อนไม่มาด้วยนะคะ มาคนเดียววันนี้
จระเข้นี่พี่น้อง
โอ้ พี่น้องมาอยู่หม่องนี้บอกเลยว่าบรรยากาศดีขนาดเนาะ โอเค คลิปนี้เราก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ เป็นครั้งแรกที่ได้มานะคะ เห็นแล้วก็รู้สึกดีใจนะคะ แล้วก็ไม่คิดว่าฝันนะคะ ว่าเราจะได้มาสถานที่แห่งนี้นะคะ ขอบคุณ FC นะคะ ที่ติดตาม ที่รับชมคลิปนะคะ ที่คอมเมนต์นะคะ ที่สำคัญอย่าลืม อย่ากดข้ามโฆษณานะคะทุกคน เพื่อจะเป็นการสนับสนุนนะไปในตัวเนาะ พ่อแม่พี่น้อง ไปแล้วค่ะ บายบาย
ก็ได้จบไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ คลิปฮับชมสวนใจกลางกรุงเทพเนาะพี่น้องเนาะ บอกเลยว่าเพิ่นตกแต่งได้สวยงามอลังการมากๆเลยเนาะน้องเมฆเนาะ
แม่น
มีต้นไม้ก็หลายๆ พี่น้อง เพิ่นมาตกแต่งใส่เนาะ แบบว่าฮ่มเย็นจนมีคนมานอนเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
เนาะ
แม่น
เพิ่นคือสิแบบว่ามักอากาศเย็นแหละพี่น้อง เพิ่นก็เลยมานอนหลิ้นอยู่หั้นอย่างสบายใจเลยเนาะพี่น้องเนาะ เห็นแล้วก็อิจฉาเลย <laughs> น้องเมฆเนาะ
แม่น
เป็นตาอยากไปนอน <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็พา PFC อันเลาะเที่ยวใจกลางกรุงเทพเนาะพี่น้องเนาะ สวนที่กรุงเทพ สวนย่าง น่าจะเป็นสวนย่างหลิ้นนะพี่น้องเนาะ เพิ่นเฮ็ดเป็นแบบหนทาง แล้วก็มีผนักสวยงามเนาะ สาวบุปผาเห็นแล้วก็เป็นตาอยากไปหลิ้นพี่น้อง แต่ว่ายังไปบ่ได้นะพี่น้องเนาะ
แม่น
ก็ได้แต่ฝันไปแหละพี่น้องเนาะ ฝันไปก่อนพี่น้องเอ้ย จั่งใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องสานฝันให้สาวบุปผาและน้องเมฆเนาะ
แม่น
โดยการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะพี่น้องเนาะ แล้วก็
แม่น
ขอขอบคุณที่บ่ข้ามโฆษณาของพวกเฮาเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้สาวบุปผากะกับน้องเมฆก็สิได้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเด้อจ้า มื้อหน้าพ้อกันใหม่เด้อพี่น้อง สบายดี
สวัสดี
สวัสดี